แล้วก็มีช่วงที่แบบว่า มีคนเคยว่าแอมเลวนะ <laughs> พอมีคนว่าแอมเลว โอ้ยในตอนที่แบบเป็นวัยรุ่นนะตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะ พอมีคนว่าเราเลวอะเราก็มีความรู้สึกว่า เสียใจอะร้องไห้นะนั้นเสียใจร้องไห้แล้วก็แบบ แล้วก็คิดว่าแบบ ฉันจะดีให้มันที่สุดเลยจะดีให้มันที่สุดในชีวิตเลย แล้วก็เลยก็เป็นคนคิดอย่างนี้จริงไม่รู้คิดได้ไงเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มต้นค่ะ ฉันจะเป็นคนดีฉันอยากเป็นคนดีจะต้องทำยังไงนะคะก็มาเจอหนังสือเล่มนี้ค่ะ ในเซเว่นเนาะตอนนั้นในเซเว่นจะเป็นเล่มเล็กกว่านี้อันนี้จะเป็นเล่มสมบูรณ์นะคะ20หรือ50 บาทเนี่ยแหละค่ะเป็นเล่มเล็กๆของท่านวิกรมนั่นเองนะคะจุดเริ่มต้นของการเป็นแฟนคลับของท่านวิกรมก็คือรู้จักท่านวิกรมครั้งแรกจากการอ่านหนังสือที่เซเว่นผมจะเป็นคนดี เป็นหนังสือเล่มแรกเป็น mini book เล่มแรกที่วางขายในเซเว่นของท่านวิกรมที่เขียนออกมานะคะแล้วก็ มันทำให้แอมติดตามท่านวิกรมทาง Facebook Page นะคะ CEO ที่พบประชาชนเป็นประจำของท่านวิกรมแล้วก็ติดตามหนังสืออื่นๆจนได้ไป CEO Trip ที่บ้านของท่านวิกรมแล้วก็อยู่ในกลุ่มของ CEO Trip แล้วก็ทริปแฟนคลับของท่านวิกรมกรมดิษฐ์นะคะซึ่งเป็น พ่อรวยด้านอสังหาที่แอมศรัทธาแล้วท่านวิกรมเนี่ยก็ศึกษาและปฏิบัติธรรมะวัดป่าด้วยมีวัดป่า ท่านสร้างวัดป่าอยู่ในที่ของท่านที่เขาใหญ่ที่บ้านที่เขาใหญ่เลยค่ะมีโซนเลยนะคะแล้วก็ทำให้ท่านอะ สามารถ ควบคุมเรื่องการทานอาหารคือชนะกิเลสอะค่ะได้คือไม่อ้วนเลยใส่เสื้อผ้าไซส์เดิมแล้วก็ตัวจริงของท่านอะผิวดีมากนะคะแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่แบบดูดีออร่าออกมากตัวจริงขาวผ่องกว่าในทีวีเยอะเลยนะคะ แบบดู healthy สุขภาพดีอะของคนอายุแบบ70กว่าๆแบบนี้แล้วอะค่ะแล้วท่านก็เลยบอกว่าถ้าท่านกินตามใจกิเลสคือท่านรวยมานานแล้วไงคือท่านจนๆแล้วสร้างเนื้อสร้างตัวร่ำรวยมาโอ้ยหลายสิบปีแล้วใช่ไหมคะแล้วท่านก็บอกถ้าท่านกินตามใจกิเลสอะผมมีตังผมจะบินไปกินนั่นที่ฮ่องกงบินไปกินนี่ที่ประเทศนั้นประเทศนี้ผมก็อ้วนเป็นหมูตายเร็วสิแล้วท่านก็เลยควบคุมตรงนี้มาได้40ปีละท่านใส่กางเกงไซส์เดิมมา40ปีละก็เลยเป็นแบบ passion idol ของเราและก็ด้วยความตั้งใจเจตนารมณ์ดีๆแบบนี้และศาสนาค่ะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ จะสอนให้เราเป็นคนดีนะคะแอมก็อ่านเลยอะ จริงๆตอนแรกไม่ได้อินศาสนาพุทธนะแอมศาสนาแรกที่แอมอ่านไบเบิลแล้วก็เคยไปโบสถ์นะคะที่แถวรามนั่นแหละคริสต์ก่อนรู้สึกตอนนั้นจะเป็นคริสต์โปรเตสแตนต์นะคะก็เกือบเปลี่ยนศาสนาเหมือนกันเพราะว่า ศาสนาคริสต์จะสอนให้ช่วยเหลือผู้คนแล้วก็แบ่งปันนะคะตอนนั้นก็มีการสอนภาษาฟรีก็ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษฟรีที่หลังรามตอนนั้นนะคะแล้วก็มีปัญหากับที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ไม่ยอม คุณแม่บอกว่าถ้าเปลี่ยนไปนับถือคริสต์แล้วแบบ แล้วตอนนั้นคริสมันมีร้องเพลงที่โบสถ์ด้วยเป็นคนชอบร้องเพลงอ่ะแล้วมันเป็นเพลงภาษาอังกฤษหรือเป็นเพลงที่แบบดีๆที่เรามีรสนิยมที่เราชอบอ่ะ เราแต่ว่าสุดท้ายอ่ะไม่ได้เพราะคุณแม่บอกว่าถ้า ไม่สามารถพาเขาอ่ะไปวัดได้อ่ะ ก็จะตัดออกจากกองมรดก จะตัดลูกตัดแม่อย่างนั้นแหละเราก็เลยแบบ มันเกินไปก็เป็นไรก็พูดเหมือนเดิมละกันแต่ตอนนั้นพุทธแบบแค่ไปเป็นพิธีกรรมแอมไม่ได้อินไงตอนนั้นยังไม่รู้จักวิธีธรรมะ บริสุทธิ์หรือว่าหลักธรรมะหรือว่าหลักการปฏิบัติแบบธรรมะ คำสอนแบบธรรมะวัดป่าที่เป็นแก่นของศาสนาทำให้คิดทำให้มีปัญญาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ยังไม่รู้จักวิปัสสนา meditation นะคะที่เป็นแบบโอ้ยอันนี้เป็นงานวิจัยระดับโลกนะคะแล้วเขาใส่ไปในหลักสูตรการศึกษา ของในประเทศที่เจริญแล้วอย่างเช่นอเมริกาจะไม่ได้แล้วว่าเป็นมหาวิทยาลัยหรือว่า โรงเรียนไหนนะคะเขาใส่ไปในหลักสูตรสอนคนในประเทศเพื่อใช้พัฒนาศักยภาพของคนในประเทศเขาเลยเพราะเขารู้ว่าเนี่ยมัน impact ระดับจิตใต้สำนึกโปรแกรมจิตใต้สำนึกโปรแกรมนิวโรนระบบประสาทใดๆนะคะเพราะมันจิตใต้สำนึกมันเป็นแก่นจิตอ่ะมันเป็นแก่นของความคิดนะคะเป็นรากของความคิด มันจะทำให้คนของเขาอ่ะ มันจะสร้างเขาเรียกอะไร moral นะคะคือการมีคุณธรรมที่ดีนะคะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพนะคะในการมีความสุขเขาจะมีความสุขในการเรียนมีความสุขในการทำงานมีความสุขในการใช้ชีวิตแล้วก็อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสันติแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตแล้วก็ศักยภาพของเขาทำให้เป็นคนที่มีคุณภาพสูงแล้วก็มีคุณธรรมสูงนะคะวิปัสสนา meditation เนี่ยค่ะโอ้โหเป็นของดีราคาถูก ที่ ไม่ง่ายฝึกปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้ไม่ง่ายนะคะแต่ว่า ผลนี้แบบดีจริงๆนะคะแล้วมันก็ต้องมีครูบาอาจารย์ก็ต้องไปเข้าคอร์สอะเพราะว่าก็ต้องสอนกันเป็นคอร์สมันเป็นหลักสูตรเนาะ แล้วก็ถึงคนที่ประสบความสำเร็จระดับประเทศและระดับโลกเขารู้เรื่องนี้กันแล้วเขาก็ ศึกษาแล้วเขาก็ปฏิบัติตรงนี้กันทำให้เขาสามารถยกระดับศักยภาพของตัวเองอะค่ะทำให้สามารถเรียนรู้และทำงานได้อย่างมีความสุขใช้ชีวิตได้อย่างมีปกติสุขนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ศาสนาอิสลามนะคะเคยนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนหลังรามอ่ะจะมี กลุ่ม นะคะพี่ที่เขาเป็นอิสลามเยอะมากนะคะหลังรามจะมีแบบอิสลามที่เป็นคนรวยแล้วก็มีเคยมีพี่บังอ่ะ ที่เป็นอิสลามเขามาจีบด้วยเพราะว่าตอนนั้นเรามีเพื่อนอยู่หลังรามนะคะเป็นเพื่อนรุ่นน้องแล้วเราก็เที่ยวไปซ้อมเต้นกับเขาไปหัดเต้นกับเขาอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราชอบร้องชอบเต้นเนาะเราก็ไปหัดเต้นกับเขาเขาเต้นเก่งนะคะชื่อเสียมแต่ว่าเขาหายไปไหนเราไม่รู้ว่าติดต่อกันไม่ได้แล้วก็มีบังอ่ะมาชอบเราแล้วเราก็เลยได้ศึกษา แต่เราไม่ได้ชอบเขานะ เราไม่ได้ชอบเขาไม่ได้คบกัน แต่ว่าเราก็เคยแบบไปกินข้าวพี่บังเขาเลี้ยงเป็นกลุ่มๆหลายครั้งเหมือนกัน แล้วก็พาไปร้องเพลงแบบที่ร้านแบบดนตรีคลาสสิกแถวแถวหลังรามนะคะ แล้วก็ เลยได้ลองศึกษาอ่าน เกี่ยวกับศาสนาอิสลามดูเขาก็สอนคน ได้ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วสุดท้ายมันก็เลยกลับมาที่ พระพุทธศาสนา แต่ก็ไม่ได้ชอบแบบพุทธพาณิชย์นะคะแอมก็ชอบเป็นแบบศึกษาธรรมะที่เป็นแก่น ที่จะทำนำความคิดอะไรเงี้ยค่ะทำให้เรารู้ดีรู้ชั่ว แล้วก็ฝึกรู้ตัวด้วย self awareness ฝึกรู้ตัวตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของเกินจากคำว่าสติสมาธิและ นะคะมันจะต้องมีสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิเกิดขึ้นนะคะก็คือสัมมาสมาธิจะต้องมีศีล 5ที่บริสุทธิ์ก่อนถึงจะเป็นรากฐานที่จะเกิดขึ้นได้ดี แล้วก็ทำให้จะมี self awareness หรือความสภาวะความรู้ตัวความเห็นความจริงของตัวเองได้ดีนะคะแล้วพอรู้ตัวแล้วต้องมีจิตที่แข็งแกร่งด้วย ถึงจะยอมรับความจริงของตัวเองได้และความสบายไม่ใช่คำตอบนะความสบายจะทำให้จิตใจและร่างกายเราอ่อนแอนะคะดังนั้นก็ถึงต้องแบบไปออกกำลังกายฟิตเนสไงถ้าร่างกายเราแข็งแรง จิตเราก็จะแข็งแรงได้ง่าย ก็คือก็ต้องไปออก ทำให้ตัวเองเหนื่อยๆอ่ะต้องทำงานเยอะๆเนี่ยอย่างเนี้ยไปเป็นธรรมบริกรอ่ะโอ้โหเหนื่อยกว่าเข้าฟิตเนสเหนื่อยกว่าเดินป่าอีก เราจะบอกว่าเป็นการทำงานแล้วใช้ศักยภาพตัวเองใน 10 วันที่เหนื่อยที่สุดในชีวิต แต่ คุ้มค่านะคะ ก็เพราะเนี่ยความลำบากมันสร้างคนและความเจ็บปวด pain point ตรงนั้นอะมันทำให้เรา break through เยอะมากแล้วกลับมาแบบได้วิธีคิดวิธี